ตาราง ดื่มน้ำเพื่อสุขภาพภายใน 30 วันดูแลรักษาสุขภาพร่างกายแบบง่ายๆด้วยการดื่มน้ำภายใน 30 วันแจ็คลอตโต้จะพาทุกคนไปดูทวิกง่ายๆในการดื่มน้ำ อยากรู้ว่าเป็นยังไงกินตอนไหนไม่ควรพลาด การนำของเสียออกจากร่างกายนอกจากจะเลือกกินอาหารเสริมหรือผสมโยเกิร์ตสูตรต่างๆกินเองเพื่อขับถ่ายออกเราใช้วิธีง่ายๆคือดื่มน้ำบ่อยๆเพื่อขจัดสารพิษที่ตกค้างในร่างกายได้ค่ะ ถ้าจะพูดให้ง่ายกว่านั้นคือการดื่มน้ำวันละ 2 ลิตรจะช่วยปรับระบบการทำงานต่างๆภายในร่างกายของเราให้ทำงานได้ดีขึ้น ว่าแต่เราควรดื่มน้ำช่วงเวลาไหน ครั้งละกี่แก้วทุกคนอาจยังไม่รู้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ หลังตื่นนอนดื่มน้ำ1แก้ว เวลา 7 นาฬิกาดื่มน้ำ1แก้วหลังตื่นนอนทันทีช่วงตื่นนอนตอนเช้าเลือดในร่างกายจะมีความข้นหนืดสูง เพราะร่างกายขาดน้ำมาทั้งคืนฉะนั้นเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการดื่มน้ำในตอนเช้าจะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีและกระตุ้นการทำงานของระบบขับถ่าย ดื่มน้ำช่วงสาย 2 แก้ว การดื่มน้ำตอนสายเราจะแบ่งเป็น 2 ช่วงคือเวลา 8 นาฬิกาดื่มน้ำ 1 แก้วก่อนกินอาหารเช้าประมาณ 1 ชั่วโมงไม่ควรดื่มก่อนกินข้าวแบบทันที เพราะจะทำให้ย่อยอาหารได้ไม่ดีเท่าที่ควร อีกอย่างเพิ่มโอกาสเป็นท้องอืดท้องเฟ้อหลังจากกินข้าวเสร็จด้วย เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาดื่มน้ำ 1 แก้วร่างกายจะเริ่มทำงานเต็มที่ในช่วงเวลานี้ พอทำงานเต็มที่ก็จะมีของเสียเกิดขึ้นในร่างกาย เราจึงควรดื่มน้ำเพื่อเอาของเสียเหล่านั้นออกไปจากร่างกายค่ะ ดื่มน้ำช่วงบ่ายหลังกินข้าว 2 แก้ว เวลา 13.00 ถึง 16.00 น.ดื่มน้ำ 2 แก้วในช่วงเวลานี้ไม่จำเป็นต้องดื่มพร้อมกันทันที 2 แก้วนะคะ แต่ให้ใช้วิธีการจิบน้ำระหว่างวันไปเรื่อยๆเพื่อดับอาการกระหายการดื่มน้ำแบบนี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเราด้วยค่ะ ยิ่งใครต้องทำงานในห้องแอร์ตลอดเวลาการดื่มน้ำในช่วงเวลานี้ถือว่าสำคัญมากๆ ดื่มน้ำตอนเย็นก่อนกินข้าว 2 แก้ว การดื่มน้ำช่วงเย็นก่อนกินข้าวเราจะแบ่งเป็นช่วงคือ เวลา 17.00 ถึง 19.00 น.ดื่มน้ำ 1 แก้วก่อนกินอาหารเย็นประมาณ 1 ชั่วโมงเพื่อจำกัดความอยากอาหารให้เหลือปริมาณที่น้อยลง ถือว่าดีต่อสาวๆที่กำลังไดเอทเลยล่ะค่ะเวลา 19.00 ถึง 21.00 น.ดื่มน้ำ 1 แก้วแต่ไม่ต้องดื่มให้หมดทันทีใช้วิธีการจิบน้ำไปเรื่อยๆเหมือนกันการดื่มในช่วงเวลาแบบนี้จะทำให้ระบบเลือดและระบบลำไส้ทำงานได้ดี ก่อนนอนดื่มน้ำ1แก้ว ในแต่ละวันสาวๆควรเข้านอนเวลา 23 นาฬิกาหรืออย่างช้าสุดคือไม่เกินเที่ยงคืน และเราแนะนำให้ดื่มน้ำ1แก้วก่อนนอน1ชั่วโมงเพื่อชำระล้างสิ่งที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ แต่ไม่ควรดื่มใกล้เวลานอนเกินไป เพราะจะทำให้เราปวดปัสสาวะกลางดึกรบกวนการนอนทำให้นอนหลับไม่สนิทได้
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ